หมดอ่ะ พูดจริง จะยิงเลยนะ วาย พูดไม่ทันหาคำยก <coughs> เป็นฝูงเลย แล้วฉัน
มีได้แบบชิว
แบบนั้นน่ะ
ๆนายหื
มีคนเขาล่นด้วยอ่ะ
นายหื
ปาปาปาเนนะปาปาเนนะ
นายหืจะปากแหลม
นะปาเนนะ
ขับไปแบบชิวๆไม่มีอะไรเกิดขึ้น
นานานาตาบะดา อือหือปาเดอ
เอาไปขับไปแบบชิวๆเลยอะแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับฉันเลยอะ
เอา เอา ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกับ
ไม่มีอะไรชนฉันเลยอะ เอาฟ้าฉันชิวมากไม่มีอะไรชนฉันเลยอะ
อันนี้ ไม่มีอะไรมายิงฉันเลยอ่ะตอนนี้ฉัน ไปอย่างชิวๆใช้กาย
เอาฟ้าตอนนี้ฉันโคตรจะชิวเลยอะ
ชิ วๆฉันโคตรจะชิวเหมือนกัน
ฉันชิวอะ ไม่มีใครยิงฉันได้เลยไปเลย
การแล้วนายอยู่ไหนเนี่ย นายบอกว่านายชิง
ฉันขึ้นไปดิ ฉันฟ้าฉันอยู่ฟ้าแล้วจานฟ้า อย่าไปชนฉันนะ
แต่ฉันกำลัง เฮ้ยไปอยู่ด่านฟ้าเหรอ ในเสร็จโจร
ฉันอยู่สอง
ฮะนายอยู่ด่านฟ้า
อาฟ้าอย่าทำฉันดิ
เกิด การ์ดเกมมันให้ขึ้นมา นายมีอะไรก่อนบอกที่นายกาโดนบาซูก้าลูกใหญ่ยิงไหม นายกระโดนดีถ้านายดวงดีมากนายก็ไม่โดนยิง
ฮ่าฮ่านายอดกินตับฉันแล้วว่าแดะ
เดี๋ยว ตับอะไรอะฉันไม่ใช่ผี
แล้วว่านายอดกินตับฉันแล้วถึง
ฉันไม่ใช่ชุกกี้น้ำปลอมนะ
ตาฉันแล้วฉันจะได้กินตับนายเป็นสดสด
นายบอกว่า นายก็ได้กินตับฉัน แต่ฉันตอนนี้ฉันไม่เห็นนายนายจะกินฉันยังไง นายได้แค่สั่งแก๊ปอะสั่งแก๊ป แล้วมันต้องเอาเนื้อไก่มาให้นายอยู่ดี เขาไม่มีกันหรอก
ไอ้ขึ้นเอ้ย รู้ไงรู้ไง
ฉันจะระเบิดน้อยนาใส่มันน่ะ นี่ไง มันโคตรช้าเลยฉันชนมันเลย เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ย
ฉันจะไปชนน้อยน่ะ
ระเบิดน้อยนาทำให้มันตก ตอนนี้ฉันจะตกเหมือนกัน ระเบิดน้อยหนาทำให้ฉันตายแกให้ตายก่อนนะไหมอ่ะ ไม่ตายก่อน เฮ้ย ฉันเห็นคนขี่แลมโบด้วย
เจอรถคว่ำอ่ะฉันเจอรถคว่ำอ่ะฉันเจอเรนโบว์กิลลี่ล่างที่อ่ะแล้วฉันคอฉันขอทุบมันก่อนนะ แจ๊สหลุดเลย
แหวน <laughs> เขาเสกไอ้นี่เลยอะ เสกมาแล้วยีบไป มา มา มานี่นะ กัดไม่
กำลังจะโดนไม่น่าเลย
ใส่กันม่วง ใส่กันทุกคนล่วงเลยอะ ไอ้น้อง ไปกันกัน ไปกันดิไปดิ
ยินดีต้อนรับสู่น้อยหน่า
<laughs> จะไม่ได้ยิงนายเฮ้ยไง แล้วไหนนา
เดี๋ยวได้โดนน้อยหน่าคุณฉันบ้าง
อันนี้มันรถฉันกัด เดี๋ยวนายก็โดนไอ้ด่า ไอ้ฉันจะไม่ยอมไปไหน
กับพี่กับพี่กับพี่นายโดนขวาง นายไปไหนไม่ได้
ฉันไปไหนไม่ได้หรอ ไม่คิดว่า ฉันจะ ให้มันโดนนาย
โอเค
ฉันจะทำบังคับนาย ไปไม่ได้เหรอ
น้อย
ฉันตอนนี้มีสองคนลุมนาย ตอนนี้เขา ไม่คิดว่านายจะรอดเหรอ กัด
ไม่
ไว้ไงล่ะโห
นั่นเกมเรื่องทอง
นี่ไง ไฟเยอร์ตะโฮของแท้ ของแท้5,000,000%ระเบิดไว้ล่ะ ตั้งดิ ไปดิขับไปดิ ก่อนที่นายกระโดดระเบิดได้ด่า ฉันเตือนนายแล้วนายไม่ฟังอ่ะ การเดินไปข้างหลังสุดบ้างฉันอยากโดนระเบิดน้อยหนา นายคิดว่าฉันจะโดนได้ง่ายเหรอ ฉันมีคำหนึ่งฉันมีคำสำรอง นายคิดว่านายจะเป็นคนเดียวไม่ได้ที่นายจะโดนระเบิดเซ็ตหยอ นายจะคิดว่าฉันจะโดนระเบิดเซ็ตหยอไม่ได้ นายคิดผิด ที่นายเคยจะบอกว่าฉันจะเซ็ตหยอนายไม่ได้ นายคิดผิดแล้วอยากกัด นายนั่งก่อนเฮ้ย นายอยากนั่งรถหรือไง เดินเดินไอ้กันไม่ขับใครใกล้รถ นี่ไงตายทั้งหมด
น้อยนะ
เป็นไง รถหายทั้งคัน
ไอ้นายโดนเซจอดแล้วไง
ไปไป
ไอ้เพื่อนตอบ
แดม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 
รถ
ฉันถอยหลังก่อนฉัน
เดี๋ยวฉันจะไปค้างตรงนี้ฉันจะค้างตรงนี้
ในละครั้งตรงนี้เหรอ ได้แล้วในระวังโดนระเบิดหน่อยหนานะ
เอาน้อยนะ
นี่ฉันช่วยยิงอยู่ เต่าบุญจีนชอบกินไข่เต่าแล้วจันเจ้ายุตานายแล้วกันได้ก็ตาย ฉันโดนใครขวางทางก็ไม่รู้อ่ะ รีบยิงมันให้ตายก่อนดีกว่า ระเบิดด้วยนะ ระเบิดด้วยนะ ระเบิดด้วยนะ
อาฟ้า
ไม่ไงระเบิดหน่อยนะของแท้
อาฟ้าแต่ฉันไม่ตายอ่ะ
ในไม่ตายเหรอ มาไว้เธอละอากัส กัส
ไอ้เพื่อนรัสเซีย
คำขอของคุณได้รับผลที่คุณขอ ที่คุณ
เบคอนนายชนรถฉันเองรถนายคว่ำ
นี่ไงเบคอนมันใส่ระเบิดน้อยหนา ตายเลย เบคอนมันใส่ระเบิดน้อยหนาทำให้พวกเราตายอ่ะ ตายยกเป็นฝูงเลย
เป็นยังไง
ฉันจะวิ่งด้วย แมงเกิล
น้อยน่ะฉันโดนลูกระเบิดน้อยน่ะ มันมีน้อยน่ะ
ฉันจะตายเอาฉันต้องไปเอาระเบิด
ฟ้า
กันในแน่จริงไงก็เสกรถสิ
นายอยากดูน้อยหน่า อาฟ้านายอยากเห็นน้อยหน่าไหม
ขนาดหน้า
อาฟ้าเดี๋ยวฉันจะทำน้อยหน่าให้นาย
ยังไม่
อาฟ้านายไปตอดตรงนั้นนายไปตอดรถตรงนั้นก่อน
นายไปตรงนั้นก่อน
มันจะมีน้อยหน่า
เออนะนายไปตรงนั้นก่อนนายมาตรงนี้ แล้วฉันจะ
แล้วนายก็ชนฉันแต่ถ้าฉันแตกนะแต่ฉันแตกนะ
ตูม น่าจะวางระเบิดน้อยหนาจริงเหรอ ฉันไม่ตายแต่รถฉันกระเด็นจนฉันตาย การไม่มีระเบิดน้อยหนา
นายโดนไปหน้าของฉัน เสร็จ
การฉันรู้แล้วแล้วเราต้องทำรถให้เป็นขยูขยาง นี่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 ทุกคนหลบ
เร็วมาก
นี่ไงระเบิดเลย การฉันรู้แล้ว เราก็เสกรถหลายๆคันให้ไปอยู่ตรงฝูงนั้น แล้วเราต้องจะใช้ระเบิดน้อยหนาในการบดขยี้มันเอาไหม
เอา
ท่าทางมันโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งกัดอย่าพึ่ง ยังไม่ต้องรถมันยังไม่เยอะๆให้มันเยอะๆก่อนแบบเต็มขบวนเลยอ่ะเต็มรางเลยอ่ะ เต็มยังเป็น Power Ranger เลยอ่ะ Power Ranger Power Ranger จะไม่เป็น Power Ranger เลยอะกัด เหลืออีกนิดหน่อย ขยับมา
เออเป็นกองแล้วใช่ไหม
เกลือ ตูม กัดฉันไม่ตาย มันจะระเบิดคูณ2ใช่ไหมเนี่ย เอาอีกเอาอีกได้ไหมอยากได้อีกอะได้ไหมกัด เอาอีกเอาอีก
ใช่
เฮ้ยกัดนี่ระเบิด
ตีก็
ในการระเบิดรถตัวเองนี่ไง เฮ้ย รถมันเป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้รถเราขยับไม่ได้อ่ะ
ดิงดังกูลีกูกูลีวะ
อุ้ย
อัลฟาฉันไม่มีระเบิดแล้วอะ
ใช้ระเบิดไปด้วย แต่ฉันมี
อัลฟาฉันยังไม่มีระเบิดเลยอะ
นายบอกว่านายไม่มีระเบิดแล้วที่นายถืออยู่คืออะไรอะ
อ๋อ
ระเบิดเนี่ย
ขอโทษ
กัด <laughs> สมน้ำหน้าฟ้าดินข้างๆฉัน ฟ้าดินบอกว่า ว่า โอ้ย ว้าย ฟ้าดินเลยใครมาแอบวางระเบิดน้อยหนาถึงฉันเนี่ย
ไอแดง ฉันเอง
การ์ดในโคตรร้ายเลยนะ การ์ดฉันจะไม่ปล่อยชีวิตนะ การ์ดนายอย่าเพิ่งลองวางระเบิดน้อยหนานะฉัน บอกให้วางคือวางนะแต่ตอนนี้อย่าเพิ่งวาง เราต้องสร้างขยุกก่อน
ตัดเสียว่า
นายวางแล้วเหรอคะ ทำอย่างนั้นนั่นแหละ
รู้ไหมว่าทำไมฉันถึงมีระเบิดเพราะว่าฉันไปกดระเบิดของเพื่อนมา
เป็นขบวน ฮะนายไปกดระเบิดของเพื่อนมาเอ้ยฉันจะทำเหมือนกันฉันจะไปกดระเบิดของเพื่อนเหมือนกัน
ใช่ เหรอตอนแรกนายไม่มีเหรอ
ไม่ออกมาการ์ดไม่งั้นนายก็โดนยิงจนนายก็ตาย ตอนแรกฉันไม่มีแต่ ฉันได้มาจาก
เอาป้าเอาให้เป็นขบวนเลยไหม
เออให้เป็นขบวน Power Ranger
เอาให้ถึงนี่เลยไหมเอาให้ถึงตรงเนี้ยที่ฉันยืนอยู่เนี่ย
ฉันไม่รู้ว่าเราจะทำถึงหรือเปล่า
เอาให้ถึงตรงนี้เลย
แต่ฉันคิดว่าฉันต้องเอาให้มันไกลๆอ่ะ รถไม่มีใครอยู่
เอาฟ้า เอาแค่นี้เถอะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งมันไม่พอมันน้อยเกิน มันโคตรจะน้อยเลยอะกัส เฮ้ยกัสรถนายเป็นอะไรอะ
จริงดิรถฉันมันบ้า
กระโดดกระโดดออกมากัสแล้วฉันจะเสกรถตรงนี้
รถฉันมันบ้า รถฉันเป็นบ้า
แล้วนายต้องทำให้มันยาวถ้าฉัน มันต้องให้ฉันพอใจเลยอะแบบยาวพอใจเลยอะ ตอนนี้ฉันยังไม่พอใจเลย แล้วใครไปขยับรถให้มันไปหน้าอย่างเงี้ยน่ะ เดี๋ยวมันจะไม่โดน ใครวางระเบิดอะ
ดูดิ
ใครวางระเบิดอะ
มันมีเพื่อนมันมีคนอื่นมาวาง
นายอย่าวางได้ไหม ลูกกระจอก
จะไม่ได้วางแต่คนอื่นวางอ่ะ
ตูม
ตาย
เขาโดนแก้แค้น
อุ้ย
ฟ้าดินเข้าๆฉัน คุณหนูอย่าเพิ่งไป เฮ้ย
เราไม่สนเฟอร์
ว้ายใครวางระเบิดด้วยนะ ฉันไม่สน ฉันต้องวางแล้ว
น้อยหนา
น้อยหน้าน้อยหน้าน้อยหน้า น้อยหน้า
ไอ้น้อยหนา
ถ้าเขาพวกเขาไปหมดแล้วใช่ไหมเราก็จะสร้างเหมือนเดิมให้รถมันเยอะๆ